คำถามหนึ่งที่คนใกล้ตายพูดขึ้นมาบ่อยมากที่สุดคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะทำอะไรบางอย่างให้ต่างจากเดิมและหนังสือเล่มนี้มาจากการพูดคุยกับคนที่กำลังจะจากโลกนี้ไปไม่ใช่แค่คนหนึ่งแต่หลายร้อยคนที่เหลือเวลาไม่มากแล้วและจะบอกเรื่องเล่าและบอกเรื่องเล่าที่เขาเสียดายที่สุดในชีวิตสิ่งแรกที่คนเสียดายที่สุดคืออยากจะมีความกล้าที่จะใช้ชีวิตตามแบบของตัวเองไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นคาดหวังเราใช้เวลาทั้งชีวิตพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นโอเคแต่สุดท้ายลืมไปว่าตัวเราจริงๆอยากเป็นอะไรและอีกสองอย่างที่คนเสียดายมากที่สุดก็คือฉันอยากทำงานให้น้อยลงและฉันอยากกล้าพูดความในใจกับคนที่ฉันรักและเรามัวแต่ยุ่งจนคนที่อยากกอดอยากคุยด้วยก็ไม่ได้อยู่ให้กอดอีกต่อไปและข้อที่เจ็บที่สุดกว่านั้นก็คือฉันอยากรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนคนที่เราคิดว่าอยู่กับเราตลอดมันไม่ได้อยู่ตลอดและวันที่เราเหลือเวลาแค่ไม่นานเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินหรือชื่อเสียงเราจะพูดถึงคนที่หายไปจากชีวิตเราและข้อสุดท้ายก็คือฉันอยากให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้เพราะเราคิดว่าความสุขต้องรอรอให้ถึงเป้ารอให้พร้อมแต่ลืมไปว่าความสุขคือการใช้ชีวิตในทุกๆวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราไม่ต้องรอให้ตัวเองใกล้ตายถึงจะรู้ว่าควรใช้ชีวิตยังไงวันนี้เรายังมีโอกาสวันนี้เรายังพูดคำว่ารักกับใครบางคนได้เปลี่ยนใจได้เดินออกมาได้เริ่มต้นใหม่ได้แค่อย่ามัวแต่รอสายคลิปนี้ทำให้คุณเงียบไปสักให้คนที่คุณได้รักดูกดติดอ่านไปเรื่อยๆไว้อีกหลายเล่มที่เราไม่อยากให้คุณพลาดเลยสุดท้ายที่แอดอยากจะบอกอย่ารอให้ทุกอย่างสายจะได้ใช้ชีวิตแบบของจริงๆวันนี้แอดขอบคุณมากๆเลยครับ